สวัสดีค่ะ ร้านมาลีง้วนนะคะ ที่ร้านรับถักตาข่ายพวงแขวนต่างๆนะคะ เป็นพวงมาลา เป็นแท่นวางศิลาฤกษ์ หรือว่าจะเป็น เอ่อ ที่จัดหน้าเวทีนะคะ เป็นตาข่ายหน้าเวที จะเป็นของสดหรือของแห้งลองสอบถามก่อนได้นะคะ แต่ว่างานตัวนี้จะเป็นดอกไม้สดนะคะ ที่ตัวตาข่ายเป็นดอกรักแห้งค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ตาข่ายตัวเนี้ยเป็นของแห้งนะคะ ส่วนอะไหล่ต่างๆทั้งหมดนะคะ เป็นของสดค่ะ ตาข่ายดอกรัก เอ่อ ลูกค้าจะนำไปจัดเป็นม่าน ตามงานแต่งหรือว่าตามจัดงานต่างๆนะคะ ที่เป็นงานไทยๆนะคะ ที่ร้านรับจัดทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นพวงแขวนตามหน้าต่างตามประตูก็รับจัดนะคะ รับถักตาข่ายอะค่ะ ลูกค้าสามารถนำแบบมาสอบถามราคาได้ก่อนเลยนะคะ ด้านล่างนี้เป็นพวงมาลัยกับพานเทียนแพค่ะ พานสักการะนะคะ งานดอกไม้สดนะคะ เป็นงานใบตอง อ่า ที่คลุมผ้าไตรต่างๆนะคะ ที่ร้านรับทำทุกอย่างเลยค่ะ ติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ ลูกค้าจะทัก ข้อความเพจหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ศูนย์แปดเก้า ค่ะ แปดเก้าหก ศูนย์แปดสองสี่ นะคะ ศูนย์แปดห้า สองสองห้า สี่สี่สองสอง ค่ะ ศูนย์แปดหก ศูนย์สี่หนึ่ง เก้าสี่สองสี่ นะคะ เบอร์โทรที่แจ้งไปนะคะ นำไปค้นเป็น ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอจบไลฟ์ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ